รัฐบาลแจกเงิน 3,500 บาทเป็นเวลา 2 เดือน ใครมีสิทธิ์เข้าร่วมบ้าง รับสิทธิ์และใช้สิทธิ์อย่างไร กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ จะได้เงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอัตโนมัติเลยค่ะ กลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มที่เคยใช้เราเที่ยวไปด้วยกันแล้วก็คนละครึ่งค่ะ กลุ่มนี้จะมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีปุ่มกดให้เลือกใช้เราชนะค่ะ กลุ่มนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้บ้าง ส่วนกลุ่มที่ 3 จะเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะ กลุ่มนี้ต้องไปสมัครแอปเป๋าตังกันใหม่แล้วก็ลงทะเบียน กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มประชาชนที่ยังไม่เคยใช้แอปเป๋าตังนะคะ ต้องสมัครกันใหม่เลยค่ะ ผ่าน www.raochana.com ค่ะ